ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
โอเค มาดูกันต่อที่ข้อที่ 22 ข้อที่ 22 เนี่ยโจทย์บอกว่ามีสารละลายชนิดหนึ่งอยู่ 2.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 ลิตร ถ้าต้องการแบ่งสารละลายนี้ใส่ในหลอดทดลอง ให้มีปริมาตรหลอดละ 5 คูณด้วย 10 กำลังลบ 4 ลิตร แล้วจะแบ่งสารละลายนี้ได้ทั้งหมดกี่หลอดนั่นเอง คือเขาบอกว่าทำการแบ่งด้วยให้หลอดเท่าๆกันเนาะ คือมีค่าเท่ากับ5คูณ10กำลังลบ4เนี่ย เขาอยากรู้ว่าได้ทั้งหมดกี่หลอดนั่นเอง ดังนั้นเจอแบบนี้ปุ๊บ โอเค มันคือการหารลงไปตรงๆเลยเนาะ เขาบอกว่าอยากได้กี่หลอด เขาแบ่งให้แต่ละหลอดเนี่ย5คูณ10กำลังลบ4โดยทั้งสิ้นมี 2.5คูณ10กำลังลบ2นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้เราอยากได้ว่าทั้งหมดกี่หลอดอะใส่ไปเป็น number of หลอดเนี่ย จะมีค่าเท่ากับปริมาตรทั้งหมด หารด้วยปริมาตรแต่ละหลอดนั่นเอง อ่ะ ดังนั้นปริมาตรทั้งหมดของเราเป็นเท่าไหร่ล่ะ เป็น 2.5 คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ2เนาะ หารด้วยปริมาตรแต่ละหลอดเนี่ยก็คือ 5 คูณกับ 10 กำลังลบ4นั่นเอง อ่ะทำการคิดเลข เราเอา 2.5 กับ 5 ก่อน อ่ะทำการตอนเป็นหารกับคูณอะไรประมาณนี้เราสามารถแยกกันคิดได้ ก็คูณด้วย 10 กำลังลบ2หารด้วย 10 กำลังลบ4นั่นเอง ซึ่ง 2.5 หาร 5 ได้เป็นอย่างไรล่ะ อันเนี้ยเรารู้ว่า 2.5 คูณ 2 ได้เป็น 5 เนาะ ก็อาจตัดกันไป ได้เป็นเศษ1ส่วน2นั่นเอง อ่ะ คูณด้วย 10 กำลังลบ2หาร 10 กำลังลบ4มันเป็นการหารของเลขยกกำลังเนาะ เลขยกกำลังหารกันทำยังไง อ่ะ เราขอทบทวนเล็กน้อย ถ้าเป็นสูตรของเลขยกกำลัง อ่ะ สูตรเลขยกกำลัง เราจะได้ว่าอันดับแรกเลย อ่ะ จดแบบคร่าวๆไป อันดับแรกคือ a ยกกำลัง0จะได้ 1 เสมอ โดยที่ a ห้ามเป็น 1 คือตัวแปรใดๆก็ตาม a อ่ะ ยกกำลัง0จะได้ 1 เสมอนั่นเอง เอ้ย ยกเว้น a เป็น 0 ขอโทษที อ่ะ พอ0ยกกำลังอะไรก็หา0ยกกำลัง0หาค่าไม่ได้นั่นเอง ต่อมาคือถ้าเป็นตัวของ a กำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n คือเอาเลขยกกำลังมาคูณกัน โดยที่ฐานของเลขยกกำลังเนี่ยเป็นตัวเดียวกัน สิ่งที่เราจะทำก็คือจะจับเลขชี้มาบวกกัน ก็เป็น m บวก n นั่นเอง อันต่อมาถ้าเป็นการเอามาหารกันล่ะเป็น a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n สิ่งที่เราจะทำก็คือมันเป็นฐานเดียวกันเนาะคือฐาน a ทั้งคู่จะเป็น a ยกกำลัง m ลบ n นั่นเองคือจับเลขชี้มาลบกัน อันที่ 4 ที่ควรรู้เนาะก็คือ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n สิ่งที่เราทำก็คือเราจะจับเลขชี้มาคูณกันนั่นเอง คืออันนี้มันคือทั้งหมดยกกำลัง n มันจะไม่ใช่อันนี้ อ่ะนั่นเอง ดังนั้นเคสนี้มันคือการหารกันอ่ะเลขยกกำลังฐานเดียวกันฐานเป็น 10 ทั้งคู่หารกันจับเลขชี้มาลบกันก็เป็น 10 ยกกำลังลบ2ลบกับลบ4นั่นเองอ่ะเป็นเศษ1ส่วน2คูณด้วย 10 ยกกำลังลบ2บวก4เนาะซึ่งก็เป็น1ส่วน2คูณด้วย 10กำลัง2นั่นเองซึ่ง 10กำลัง2คือเท่าไหร่เอ่ยคือ100โอเคอันนี้ตัดไปชึบชึบออกมาได้เป็น50คำตอบข้อนี้ก็เลยตอบได้ว่าจะได้แบ่งสารละลายได้ทั้งหมดเป็น50หลอดนั่นเอง โอเคสำหรับข้อนี้เดี๋ยวเรารีวิวให้ฟังอีกครั้งคร่าวๆเขาอยากได้ว่าทั้งหมดกี่หลอดวิธีทำก็คือเราจะเอาปริมาตรทั้งหมดที่เรามีหารไปว่าหารด้วยปริมาตรของแต่ละหลอดที่เราต้องการนั่นเอง หารออกไปได้เป็นอย่างไรล่ะโอเคปริมาตรทั้งหมดตั้งต้นคือ 2.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ2ลิตรหารปริมาตรแต่ละหลอดที่เขาต้องการบรรจุก็คือแต่ละหลอดอะต้องการให้มีปริมาตรเป็น5คูณ 10 ยกกำลังลบ4นั่นเอง จากนั้นก็ทำการคิดเลขไปอ่ะเราจัดการแยกเอาตัวเลขที่แบบว่าไม่ใช่10ยกกำลังอะมาหารกันก่อน แล้วก็เอา10ยกกำลังไปหารกัน ซึ่งไอ้เลข2ตัวนี้หารกันได้เป็นเศษ1ส่วน2เนาะสวยงาม ต่อมาอันนี้เราใช้ตัวของสุดเลขยกกำลังข้างๆนี้ คือมันจะมีทั้งหมด4ข้อ ข้อแรกคือตัวเลขอะไรก็ตามกำลังศูนย์ได้1เสมอ ยกเว้นตัวเลขนั้นเป็น0เพราะศูนย์กำลังศูนย์หาค่าไม่ได้ ต่อมาเลขยกกำลังคูณกัน โดยที่ฐานเท่ากันจะจับเลขชี้มาบวกกันนั่นเอง ต่อมาเลขยกกำลังกันหารกันฐานเดียวกันเหมือนกันเนาะเป็นฐานเป็น a เหมือนกันจะจับเลขชี้มาลบกันนั่นเอง และสุดท้ายคือ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เราจะจับเลขชี้กำลังมาคูณกันนั่นเอง ดังนั้นเคสนี้มันตรงกับข้อที่ 3 คือเอาเลขยกกำลังมาหารกันจับเลขชี้มาลบกันโอเคเอาลบ2ลบกับลบ4ออกมากลายเป็นชึบเป็นลบ2บวก4ซึ่งก็คือ10กำลัง2นั่นเอง จากนั้นก็ทำการ10กำลัง2คือ100อ่ะเอาไปจัดการคิดเลขออกมาก็จะได้ออกมาแล้วว่าสารละลายที่เราแบ่งได้เนี่ยจะแบ่งได้ทั้งหมดเป็น50หลอดนั่นเองเป็นคำตอบของข้อนี้ โอเคสำหรับข้อนี้ก็จะเป็นประมาณนี้
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool